สองท่านนำเสนอผลการดำเนินงานของบริษัทค่ะ
ค่ะ กราบสวัสดีท่านนักลงทุนท่านผู้ถือหุ้นท่านนักวิเคราะห์นะคะแล้วพร้อม ท่านสื่อมวลชนนะคะ ในวันนี้ต้องขอเรียนนิดนึงพอดีวันนี้จริงๆแล้วก็เป็นวันที่คุณนพดลจะเข้ามาพูดคุยกับทุกท่านนะคะแต่บังเอิญท่านติดภารกิจเดี๋ยวจะลองดูว่าท่านสามารถ เดินทางมาได้ทันหรือไม่นะคะถ้าเกิดได้ทันก็จะได้มาร่วม เสวนาด้วยนะคะ ก็ในระหว่างนี้เราก็จะเริ่มกันไปก่อนนะคะเพื่อไม่ให้ทุกท่านเสียเวลาค่ะ ในในวันนี้เราก็จะมีคุณจุฑาจารุบุญซึ่งเป็น Assistant ซี อี โอ อีกท่านหนึ่งนะคะที่จะ มาร่วมให้ข้อมูลกับทุกๆท่านนะคะค่ะ งั้น ขอเริ่มเลยแล้วกันนะคะ วันนี้ใน Master Ad เราเองเนี่ยก็จะมาเริ่มสรุปผลประกอบการในไตรมาสหนึ่งซึ่งเราก็ไม่ได้เจอกันมาค่อนข้างจะนานนะคะ โดยโดยภาพรวมแล้วก็คงจะนำเสนอทั้งหมดสี่เรื่องนะคะ เข้าใจว่าทุกๆท่านน่าจะได้รับแจกเอกสาร PowerPoint เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนแรกเราก็คงจะมองในเรื่องของภาพรวมของอุตสาหกรรมนะคะในในปัจจุบันนี้ภาพรวมอุตสาหกรรมสื่อ Out of Home Media ตัว Outdoor นี่เองเนี่ยก็จะมียอดตกอยู่ที่ หกเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วก็ตัว Transit เองก็จะมีบวกเพิ่มขึ้นไปที่ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ถ้าโดย เปรียบเทียบของปี สองพันสิบสาม และปี สองพันสิบสี่ นะคะ ถัดมาถ้าเกิดเป็นในระหว่างในเดือนมกราจนถึงเดือนเมษาเนี่ยตัวส่วนที่เป็นสื่อ outdoor เนี่ยก็จะลดลงอยู่ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตัวสื่อที่เป็น transit เนี่ยก็อยู่คงที่นะคะ ถัดมาในตัวของตัว Master Ad เองในไตรมาสหนึ่งนะคะที่ผ่านมาเรามีพนักงานที่ร่วมทำงานของเราทั้งหมดเนี่ยมีทั้งหมดหนึ่งร้อยเจ็ดสิบท่านนะคะแล้วก็สามารถสร้าง revenue ในไตรมาสแรกเนี่ยหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ล้านบาทรวมถึง เป็นกำไรสุทธิอยู่ที่สี่สิบสี่ล้านบาทนะคะโดยตัวที่ทำ generate รายได้ของเราเนี่ยเป็นตัวที่เป็น MACO Space อยู่ที่ แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ MACO ก็วันนี้เราดำเนินการเนี่ยมาถึง ยี่สิบหก ปีแล้วนะคะรวมถึงเราได้รับเกียรติได้รับรางวัลที่ ความภาคภูมิใจของเรานะคะก็อย่างที่ทุกท่านได้ทราบมานะคะก็คือตัว Best Performance ที่ได้รับมาสองปีซ้อนจากตลาดหลักทรัพย์ปี สองพันสิบสอง และปี สองพันสิบสาม นะคะ นอกจากนั้นเราก็ได้รับรางวัลของตัว ฟอบของเอเชียสองปีซ้อนเช่นเดียวกันแล้วก็ปี สองพันสิบสอง นี้เราก็ได้รับรางวัลของ Set Award ในเรื่องของ Best ซี อี โอ นะคะ ถัดมาก็เป็นในเรื่องของตัว รายได้หลักของตัว MACO เราเองก็ แบ่งเป็นสองส่วนก็คือตัว MACO Space กับกับ Non MACO Space นะคะซึ่งตัว MACO Space เองเนี่ยก็ประกอบไปด้วยตัวที่เป็น Billboard นะคะแล้วก็ตัว Street Furniture และตัวที่เรียกว่า Transit นะคะส่วนตัว Non MACO Space เองเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของงานที่เป็น Make to Order และงาน Event อื่นๆที่ลูกค้า มาสั่งจ้างจากเรานะคะ ในไตรมาสหนึ่งเนี่ยตัว MACO Space เองเนี่ยปัจจุบันเนี่ยเรามีทั้งหมดที่เป็นบิลบอร์ดเนี่ยสามร้อยเจ็ดสิบ สามร้อยเจ็ดสิบเจ็ดป้ายโดยมีไซส์ตั้งแต่หนึ่งร้อยห้าสิบตารางเมตรจนถึง หนึ่งพันห้าร้อย หนึ่งพันห้าร้อย ตารางเมตรนะคะ ส่วนที่เป็นตัว Street Furniture เนี่ยวันนี้เรามีทั้งหมด หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบห้า ป้ายนะคะแล้วก็ตัวที่เป็น Transit เองซึ่งประกอบไปด้วย Trivision หรือตัว Light Box ของเราเนี่ยมีทั้งหมดสองร้อยสิบเอ็ดป้ายนะคะซึ่งตัวทั้งสามสื่อตัวนี้สามารถ generate รายได้ทั้งหมดหนึ่งร้อยสี่สิบสามล้านบาทนะคะ ถัดมาของตัว Non MACO Space ใน quarter หนึ่งเนี่ยเรารับรู้รายได้อยู่ที่สามสิบเอ็ดล้านบาทนะคะ มาดูในส่วนที่เป็นของ Financial Highlight นะคะ อย่างที่เรียนนะคะว่าปัจจุบัน MACO เองเนี่ยก็มีรายได้จากตัว MACO Space และ Non MACO Space นะคะโดย MACO Space เนี่ยคิดเป็นสัดส่วนที่ แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะคะของรายได้ทั้งหมดแล้วก็ของตัว Non MACO Space เนี่ยอยู่ที่ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะโดย MACO Space เนี่ยแบ่งเป็นตัว Billboard ที่อยู่ที่ หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วก็ตัว Transit ที่ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ และตัวถัดขออภัยค่ะตัว Street Furniture สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ และตัว Transit อยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะโดยภาพรวมก็จะรับรู้รายได้ที่หนึ่งร้อยสี่สิบสามล้านบาทส่วน Non MACO Space ก็จะเป็น Make to Order อยู่ที่ เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และก็ Event เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เป็นอื่นๆอีก สิบหกเปอร์เซ็นต์ ซึ่งทำรายได้ทั้งหมดสามสิบเอ็ดล้านบาท อันนี้ก็เป็นภาพรวมของตัวรายได้ที่เปรียบเทียบให้ทุกท่านได้เห็นนะคะว่าในแต่ละ quarter หนึ่ง quarter สอง quarter สามและ quarter สี่ของแต่ละปีที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างนะคะซึ่งใน quarter หนึ่งเราเองเนี่ยก็มียอดถ้าเทียบกับ quarter หนึ่งในปีเดียวกันเนี่ยเราก็จะมีตัวเลขที่สูงขึ้นนะคะแล้วก็แต่ถ้าเกิดเทียบกับของไตรมาสสี่เราก็มีตัวเลขที่ลดลงเล็กน้อยนะคะ นอกจากนั้นตัวตัว occupancy rate เองเนี่ยในปีที่ผ่านมาเนี่ยเราอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็เราวางแผนในปีนี้เนี่ยว่าน่าจะอยู่ที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากพื้นที่ที่เราเติบโตขึ้นจำนวนแสนตารางเมตรนะคะ โดยใน quarter หนึ่งเนี่ยเรามี occupancy rate อยู่ที่ เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ และมี พื้นที่ square meter ทั้งหมด แปดหมื่นสามร้อยยี่สิบเอ็ด ตารางเมตรนะคะ ถัดมาเป็นตัวกำไรขั้นต้นซึ่งนโยบายเราเองเนี่ยก็มีการกำหนดนโยบายเราขึ้นมาว่าอย่างน้อยไม่ต่ำกว่า ห้าสิบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่ง ในไตรมาสหนึ่งเนี่ยเรามี กำไรขั้นต้นเนี่ยสูงสูงกว่าในปีเทียบเท่ากันใน quarter หนึ่งที่แล้วในปีที่แล้วนะคะอยู่ที่ เก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะส่วนในถ้าเทียบกับไตรมาสสี่ก็จะมีตัวเลขที่ลดลงอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ถัดมาตัวกำไรสุทธิเราก็จะมีการเติบโตเช่นเดียวกันสำหรับถ้าเมื่อเทียบเท่ากับไตรมาสหนึ่งในปีที่แล้วนะคะก็คือเติบโตที่ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ส่วนในไตรมาสสี่ถ้าเทียบเท่ากับไตรมาสสี่เนี่ยจะลดลงอยู่ที่ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ อันนี้ก็เป็นตัวส่วนที่เป็นภาพของตัวกำไรต่อหุ้นนะคะก็ quarter หนึ่งก็อยู่ที่ สิบห้า ตังค์นะคะ ถัดมาก็เป็นในเรื่องของตัว balance sheet นะคะใน quarter หนึ่งเราก็จะมีตัว current asset ของเราเนี่ยอยู่ที่หกร้อยห้าสิบสามและ non current asset อยู่ที่สองร้อยสามสิบสองนะคะ ก็มีส่วนที่เป็นทรัพย์สินหนี้สินและส่วนของผู้ถือหุ้น อยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบแปดล้านนะคะส่วนที่เป็นหนี้สินหมุนเวียนนะคะแล้วก็ส่วนที่เป็นหนี้สินไม่หมุนเวียนก็อยู่ที่สิบหกล้านบาทแล้วก็เป็นส่วนที่เป็น ส่วนของผู้ถือหุ้นเจ็ดร้อยห้าสิบสองล้านบาทนะคะโดยภาพรวมของผล performance ผลตอบแทนจากการ ลงทุนของ อาร์ โอ อี นี่ก็อยู่ที่ ยี่สิบหกจุดหกเปอร์เซ็นต์ และ อาร์ โอ เอ อยู่ที่ ยี่สิบหกจุดสามเจ็ดเปอร์เซ็นต์ รวมถึงตัว current ratio ห้าจุดห้าหก แล้วก็ debt equity ก็อยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งแปด ซึ่งโดยภาพรวมก็ performance เราก็จะดีขึ้นนะคะ ค่ะ ก็มาถัดมาก็ดูอันนี้ก็พูดให้ให้เห็นภาพคร่าวๆก่อนนะคะสำหรับไตรมาสสองซึ่งจริงๆเราก็ยังไม่ได้ปิดงบออกมานะคะก็อันนี้ก็คงจะเป็นไฮไลท์ของใน quarter สองที่ทุกท่านก็น่าจะพอทราบข่าวในในตลาดออกมานะคะก็คือการที่เราได้พันธมิตรที่แข็งแกร่งก็คือ วี จี ไอ นะคะเข้ามาซื้อหุ้นใน ผู้ถือหุ้นหลักของเรานะคะในจำนวนสัดส่วนที่ ยี่สิบสี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ ในวันที่สิบสองนะคะ ซึ่งส่วนที่เรา ได้จับเข้ามาด้วยด้วยกันเนี่ยก็เราก็สามารถที่นำให้องค์กรเราเนี่ยไปให้แข็งแกร่งมากขึ้นแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยเราก็ยังได้รับสิทธิสัมปทานของตัวสิบหกปีของตัว บี ที เอส เองนะคะก็สามารถทำให้เราเนี่ยมีความแข็งแกร่งรวมถึงการที่เรามีวางแผนจะทำตัว จอ แอล อี ดี แอล อี ดี ที่ตัวสถานีของตัว บี ที เอส นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราจะเร่งในการพัฒนาให้เกิดโครงการนี้อย่างรีบด่วนนะคะ ค่ะอีกส่วนหนึ่งก็คือโครงการ Flyover Phase สองที่เราพูดกันมาก็เมื่อปีที่แล้วณวันนี้เนี่ยโครงการ Flyover Phase สองของเราเนี่ยก็ได้ ทำดำเนินการซึ่งจะเรียบร้อยเสร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอยู่ภายในสิ้นเดือนสิ้นเดือนนี้ก็จะเสร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งในระหว่างนี้เองเนี่ยก็มีลูกค้าเซ็นสัญญาเข้ามาแล้วไม่น้อยกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะเป็นไฮไลท์ใน คิว สอง ถัดมาก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เราได้มีการลงนามเซ็นสัญญากับ เวียดนามนะคะในการเป็นตัวแทนขายสื่อโฆษณาในประเทศเวียดนามนะคะกับบริษัทโกซันนะคะในระหว่างนี้เราก็ เซ็น เอ็ม โอ ยู กันเรียบร้อยว่าเราได้เป็น Exclusive ในการเข้าไปขายสื่อให้กับเขาซึ่งในสื่อในนี้ก็จะมีในเรื่องของ ใน Airport แล้วก็ Billboard รวมทั้ง Street Furniture